เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมหรือสีเล็กอยู่ครับ แปลงนี้สร้างใหม่เลยนะครับ วิวภูเขาบรรยากาศดี พื้นที่กว้างขวางตัวบ้านไม่เล็กครับ หลังนี้ มีต่อเติมมีห้องข้างๆด้วย พื้นที่รอบบ้านกันเลยเยอะเอาไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้จัดสวนทำสนามหญ้าได้สบาย วิวภูเขาต้นตาลครับ ตอนนี้หน้าแล้งเก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวกันไปแล้วครับเลยดูแห้งๆ ปกติก็เป็นแปลงเกษตรนะครับ มีต้นตาลด้วยครับ วิวดีบรรยากาศดี ตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำนะครับ ก็สามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีกนะครับ ตรงฝั่งครัวนี่ กั้นห้องเพิ่มได้อีกห้องครับ แต่ละห้องก็กว้างขวาง ห้องน้ำ ทำอย่างดีนะครับ วัสดุอย่างดี มีโถฉี่ให้ด้วย มีพัดลมดูดอากาศให้พร้อม พื้นกระเบื้องเงาวับ บ้านสร้างใหม่ครับ มีรั้วรอบขอบชิด พร้อมแผงกันดินสไลด์ ขุดบ่อให้หนึ่งลูก ไฟฟ้าประปาพร้อม หิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลย ตัวบ้านมีระเบียงไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวกันได้ ทำเลก็ดี การเดินทางก็สะดวก มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปลี่ยวมองเห็นกัน ราคาเปิดมาที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมอยู่ครับ บนพื้นที่ สามร้อย ตารางวา ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆ บรรยากาศดีๆ ให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่พลับพลาไชย จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย อยู่ห่างจาก อู่ทอง สิบหก กิโลนะครับ ใกล้ตลาดนัด หนึ่ง กิโล มี สาม วันต่อสัปดาห์ ใกล้วัดเขาทำเทียม สิบเจ็ด กิโล ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ